สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ รายการของเราเนี่ยยังเหลืออยู่อีกใช่ไหมคะ มีกล้วย วันนี้เราก็จะเอากล้วยเนี่ยกล้วยมาแปรรูป ทุกคนที่จะคือเคยรับประทานคือซอสพริก ซอสพริกก็ทำมาจากมะเขือเทศทำมาจากมะละกอสุกนะคะ แต่วันนี้เราพูดถึงเรื่องกล้วยแล้วเราก็เลยเอากล้วยสุกมาทำเป็นซอสพริกนะคะ แต่ตัวซอสพริกที่จะใช้ส่วนประกอบจะมีพริกนะคะ พริกนี่เราจะต้องดองอย่างน้อยเนี่ย14 วัน กระเทียมดองก็ดองอย่างน้อย 14 วัน การดองพริกหรือดองกระเทียมก็ตาม เราจะใช้น้ำส้มสายชูอย่างเดียวนะคะ เอาพริกล้างให้สะอาด เอาคั่วออก แล้วก็เอาพริกไปดอง ตัดพริกให้มันสั้นลงนะคะ แล้วก็แช่น้ำส้มเฉยๆ น้ำส้มสายชูกลั่น 5% นะคะ เราใส่ลงไปให้ท่วมพริก พอเสร็จแล้วดองไว้ 14 วัน เราถึงจะเอาเดี๋ยวจะมาปั่น กระเทียมดองก็เหมือนกันนะคะ ก็ปอกเปลือก แล้วก็ใส่โหลดองไว้เหมือนกัน 14 วัน ก็จะเป็นกระเทียมดอง เมื่อได้เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมีกล้วย นะคะ มีน้ำตาลทราย แล้วก็มีน้ำส้มจากตัวพริกดอง แล้วก็เกลือ แต่นี้เรื่องจากทำจากกล้วย กล้วยเนี่ยจะเป็นสีไม่สวย หรือมีความจำเป็นจะต้องหยดสีของสีแดงส้มสักนิดหนึ่งให้เหมือนซอสพริกจริงๆ ถ้าเป็นมะละกอหรือเป็นมะเขือเทศเนี่ยก็จะมีสีสวยอยู่แล้ว แต่เมื่อใช้กล้วยเราต้องสีเป็นตัวช่วยนะคะ พอครั้งแรกปั๊บเราก็จะเอากล้วยตัวนี้ค่ะ เอาไปปั่น นะคะ ใส่ปั่นกล้วยไป แล้วก็ใส่กระเทียมดอง ใส่พริกนะคะ ใส่น้ำค่ะ ใส่พริก ใส่กระเทียม ใส่กล้วยนะคะ แล้วเราก็เปิดตัวนี้ปั่น ถ้าใครไม่มีตัวเครื่องปั่นไฟฟ้านะคะ สามารถใช้กระชอนยีได้ คือกระชอนยีทีละอย่างทีละอย่าง ปั่นได้ละเอียดมากเท่าไหร่นะคะ ก็เป็นผลดีในการที่ทำซอสเนี่ย มันจะได้ออกมาเนี่ย จะได้เนียนสวยนะคะ ตั้งไฟค่ะ จะเติมน้ำตาลทรายนะคะ น้ำส้มนะคะ น้ำส้มเนี่ย เราใช้น้ำส้มที่เราดองพริกนะคะ ใส่จะได้หอมค่ะ ใส่เกลือ ถ้าสังเกตดูนะคะ ถ้าต้องการให้สีสวย ถ้ากล้วยน้ำที่เราทำเนี่ยสีไม่สวยนะคะ เราสามารถเติมสีสักหยดเดียวค่ะ นิดเดียวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขวดนี้เราล้างฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คว่ำให้แห้ง เห็นไหมคะ วิธีการที่ทำไม่ยากนะคะ แต่ต้องเตรียมพร้อมตั้งแต่เริ่มต้นคือดองกระเทียม ดองพริกนะคะ พริกเชื่อใช้พริกชี้ฟ้าสีแดงนะคะ มันจะทำออกมาแล้วสวย ดองน้ำส้มสายชูเฉยๆ เอาพริกเนี่ยล้างให้สะอาด เต็ดขั้วทิ้งตัดเป็นท่อนนิดนึง แล้วก็เทใส่ขวด เติมน้ำส้มลงไปให้เต็มขวดนะคะ ให้ท่วมพริก แล้วเก็บไว้ 14 วัน กระเทียมก็เหมือนกัน แกะเปลือกออกให้หมด แล้วก็ใส่ขวดนะคะ ใส่ขวดแล้วก็เติมน้ำส้ม เติมให้เต็มขวด แล้วก็ดองไว้ 14 วันเหมือนกัน แล้วเราก็จะมาเตรียมกล้วย กล้วยน้ำว้านี่เราใช้สูตรเพียงเล็กๆน้อยๆคือ 200 กรัมเองนะคะ แล้วก็ใช้น้ำตาลทราย น้ำส้มจากการดองของกระเทียมดองหรือการดองของพริกก็ได้ค่ะ ตอนที่บดกล้วยเนี่ยมันหนืดถูกไหมคะ เราจึงต้องมีน้ำใส่ลงไปด้วย ใช้น้ำสะอาดสะอาดผสมแล้วปั่นเข้าด้วยกัน มีพริก มีกล้วย มีกระเทียมนะคะ ปั่นให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็กรองหรือยีบนกระชอน เอาที่มันละเอียดที่สุด ส่วนกากที่เหลือนะคะ ดิฉันขอแนะนำค่ะ เอาน้ำส้มน้ำตาลเกลือเคี่ยวค่ะ เสร็จแล้วเอาพริกที่เรากรองไว้เนี่ย ส่วนกากที่เหลือลงไปใส่เคี่ยวลงไปในน้ำเชื่อมตัวนี้ มาทำเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มลูกชิ้น น้ำจิ้มทอดมัน น้ำจิ้มอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะคะ อย่าทิ้งค่ะ นั่นคือนี่วิธีการทำซอสกล้วย เรามีกล้วย แปรรูปกล้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็นึกถึงว่าเราทำอะไรได้อีกเยอะ แทนที่จะต้องใช้มะเขือเทศที่แพง เราก็หันมาใช้ตัว แล้ว ตัวกล้วยแทน แล้วบรรจุขวดไว้ค่ะ เก็บไว้ได้ 6 เดือน วิธีการบรรจุขวดต้องล้างฆ่าเชื้อให้สะอาด แล้วบรรจุลงไปแล้วปิดฝาให้สนิท แล้วด้วยช็อกด้วยน้ำเย็นทันที เป็นการฆ่าเชื้อไปในตัวนะคะ แล้วจะเก็บไว้ได้นานค่ะ